สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้มีคลิปอยู่ท้ายคลิปนะครับ รอชมได้เลย ตัวนี้เป็น Mitsubishi Lancer Cedia นะครับ แต่งเป็น part ตัวนอกนะครับ รอบคันเป็น Japan นะครับ ลองชมดูจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ สภาพสวยนะครับ ดูแลไว้อย่างดีเลยต้องรักมากๆเลยนะครับ ถึงจะออกมาเป็นทรงนี้ได้ ก็ต้องบอกว่าตัวของแต่งนี้เยอะครับ ลองอ่านดูได้เลยสำหรับ Cedia นะครับ เป็นรถที่ใช้งานง่ายๆ ไม่จุกจิกอะไหล่เยอะของแต่งเยอะนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลยครับ ผมนำเสนออยู่เรื่อยๆครับว่าตัวเนี้ยมันใช้งานง่ายสบายอึดทนถึก แล้วก็ใครจะทำสวยจะทำขับเรียบๆทำได้หมดครับ ขึ้นอยู่กับความพร้อมและความชอบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคนที่ชอบจริงๆนะครับ ก็ถ้าได้ไปก็คือคุ้มนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ใน ซีเดีย Thailand หรือ ซีเดีย Club เนี่ยนะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ มีข้อมูลเรื่องราวของการซ่อมบำรุงอะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งนะครับ แต่คันนี้ก็น่าจะหลุดมาจากในคลับนั่นแหละครับ ลองเข้าไปศึกษาดูก่อนได้เลยนะครับ ว่าชอบหรือเปล่าในสไตล์แบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับใครที่หารถใช้งาน ราคาไม่ถึงแสน คันนี้ก็น่าจะสนใจอยู่ได้ครับ ลองโทรเจรจาสอบถามพูดคุย ขอส่วนลดกันดูนะครับ สภาพสมบูรณ์ทรงสวย ต้องเรียกว่าใครได้ไปก็ยินดีด้วยครับ ได้รถสวยๆขับหล่อๆนะครับ ใช้งานได้ยาวๆครับ ไม่ต้องกังวลเขาดูแลมาอย่างดีนะครับ ก็สไตล์นี้เลยนะครับสำหรับซีเดียเนี่ยนั่งสบายนะครับ แถวที่สองยิ่งนั่งสบายมากเลยเพราะมันกว้างมันหลังคามันสูงโปร่งครับ ลองชมดูนะครับ ระบบไฟฟ้า central lock auto แล้วนะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดหก ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ครับ ไม่ต้องกังวล เอาไปใช้งานครับ สบายๆ ไม่ต้องผ่อนครับ รุ่นนี้ใช้งานยาวๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ก็ถ้าชอบถ้าสวยก็ฝากกระทืบไลค์กระทืบแชร์ให้หน่อยนะครับ คันนี้สมบูรณ์มากๆนะครับ พร้อมใช้ลองชมและอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ